คำวัดโดยพระธรรมกิตติวงศ์เรื่องลงอุโบสถ ลงอุโบสถหมายถึงการลงไปทำสังฆกรรม คือฟังพระปาติโมกข์ที่อุโบสถของพระสงฆ์ทุกกึ่งเดือน คือในวันขึ้นและวันแรม15ค่ำแรม14ค่ำในเดือนขาด ใช้คำว่าลงปาติโมกข์ก็ได้ เรียกการทำสังฆกรรมเช่นนี้ว่า ทำอุโบสถกรรม ลงอุโบสถ เป็นธรรมเนียมของพระสงฆ์ตามพระวินัย กำหนดไว้เพื่อทบทวนศีลและแสดงความบริสุทธิ์ของตนเองด้วยการแสดงอาบัติ เป็นการแสดงความสามัคคี ความชื่นชมยินดีต่อกันและความไม่ทะเลาะวิวาทกันของสงฆ์ที่อยู่ด้วยกัน เพราะทำสังฆกรรมทุกอย่างที่เป็นกิจต้องทำด้วยความพร้อมเพรียงความชื่นชอบกันและกันของสงฆ์